สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็เช้านี้อยู่ที่ moonlight แคมปิ้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำกิจกรรมนะครับ ตกปลานะครับ แต่เช้าเลยนะครับ ก็ เมื่อวานก็มีผลงานอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานนะครับ ยังอยู่ดีไหมเนาะครับ นะครับ เนี่ยอยู่แนวกินนะครับนี่ ครับ ครับ เดี๋ยวเช้านี้จะซ้ำอีกหน่อยนะครับ ก่อนที่แคมป์จะปิด ครับเช็คอิน 10 โมงเช็คเอาท์ 11 โมงนะครับ ก่อนเที่ยงนี้ก็เที่ยงนะครับเช็คเอาท์ ตกปลาได้ถึงเที่ยงนะครับ ที่ moonlight นะครับ moonlight แคมปิ้งนะครับเขาเขียวนะครับ ถ้าใครว่างสนใจก็เรียนเชิญนะครับ <laughs> ได้ไหมพี่
มาอยู่มาอยู่
มาเลยโอ้โห จอดจอด นี่ครับ ครับ ยามกุ้งครับนี่ครับ
มา
นี่ครับนี่ครับอุปกรณ์ ครับ ยอดสุดยอด บรรยากาศยามเช้าครับแดด โอ้แสงแดด แดดจ้ามากครับยามเช้านะครับ ก็เดี๋ยว เรื่องปลาคันเบ็ดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ครับ ก็ เป็นลานนะครับลานกว้างนะครับตรงนี้ครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ประมาณ เดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านะครับมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับที่ moonlight แคมปิ้งนะครับเขาเขียวนะครับ ถ้า ท่านไหนสนใจก็ติดต่อจองบัตรนะครับ เพราะบัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะฮะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศครับรอบๆนะครับเป็น ธรรมชาตินะครับ นะครับ ที่เขาเขียวนะครับ อากาศยามเช้านะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง น่าจะเป็น กลางๆเดือนตุลานะครับ ตอนนี้ นะ อาจจะเป็น ปลายฝนแล้วก็ได้ครับ นะจะเข้าสู่หน้าหนาวครับเมื่อคืนก็ รู้สึกว่า อากาศเย็นๆนะครับ นะช่วงดึกๆครับ ประมาณสัก3 ทุ่มนี้ก็หมอกลงแล้วนะครับ หญ้าเปียกแล้วนะครับ3 ทุ่ม 3-4 ทุ่มนะฮะ ครับตอนกลางคืนจะคืนวันเสาร์นะครับ จะมีดนตรีนะครับ หน้าห้างนะครับ เชิญได้ครับ ก็ นะดนตรีครับอยู่ตรงนู้นนะครับ
ตัวแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลยพี่ตอน
ยังไม่เช้านี้ยังไม่เจอใช่ไหม
ยาเช้านี้ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> สงสัยรอแดดก่อน
เออ
<laughs> รอแดดร้อนๆก่อน <laughs> เมื่อวานนี่ได้เมื่อวานนี่ได้10 ตัวเลยนะ11 ตัวเลยนะ
ใช่ไหม
11 ตัวเพราะว่า รวมตัวเล็กตัวเล็กสามตัวใหญ่ประมาณแปด
เราสอยไปกี่ตัวนะสามตัว
ถอยไปสามสี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ที่ว่าร้อยนะที่ว่าร้อยแล้วก็เอามาทำเลยนะ อ่าใช่ใช่ อืม
เมื่อกี้ได้ตัวเล็กอยู่สามตัวจะปล่อยมันแล้ว
<laughs> อ๋อ
เอาอยู่
อืม
ไอ้บูไม่มาบ่ ไอ้บูเราไม่มา
<laughs> ก็ เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องกัน หามุมหน่อยครับ ครับ ถ้าได้สนใจก็เรียนเชิญครับ เชิญเข้าไปดูในเพจเลยนะครับ moonlight camping นะครับเขาเขียวนะครับ ก็ ติดต่อ จอง นะหรือว่าจะมาเช็คอินก็ต้องเสี่ยงดูนะครับ ถ้าเช็คอินถ้าจองก็จะ 100%นะครับ ใครมาก่อน เจอที่สวยๆได้ก่อนนะครับ ใครมาหลัง ได้หลังนะครับ เหลือเลือกนะครับ ก็ โอเคครับ ตาค่าบริการครับ คนละ150นะครับ เด็กไม่เกิน เด็กเล็กไม่เสียนะครับ เด็ก เท่าไหร่นะ7 ขวบถึง 12นะครับ50 บาทนะครับ ครับ ก็เรียนเชิญครับ กิจกรรมตกปลานะครับ ทางนี้ทางร้านนี่ได้ลง ปลา ประมาณครึ่งตันนะครับ อัตราค่าคันเบ็ดก็คันละ300นะครับ เอาปลาเอาอะไรหมดนะครับ แล้วแต่ว่า ฝีมือใครฝีมือมันนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ก็ มีทั้งปลาสวายทั้งปลานิลนะครับ ก็เป็น ทางน้ำบ่อล้อมรอบนะครับล้อมรอบแคมป์นะครับก็ปลาจะไปช่วยกระจายนะครับก็ต้องวัดดวงนะครับ แต่เมื่อวานได้ประมาณสัก11หางนะครับ ก็เผาสดๆนะครับเผากินนะครับ ยามเย็นนะครับ เอาไปกินไป3ตัว4ตัวครับ ก็ยังเหลืออยู่ครับในกระชังนะครับ6-7 ตัวครับเหลืออยู่ในกระชัง ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะ หา ขึ้นมาใหม่นะครับอยู่ในน้ำนะครับทำการตกขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับก็ วันนี้ครับก็ เป็นที่สำเร็จครับ สำหรับคลิปนี้ครับ moonlight Camping นะครับ ก็ คลิปตกปลานะครับกางเต็นท์นะครับ ก็ปลาก็ได้ โชว์ผลงานไปแล้วนะครับตรง หน้าคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ครับก็ ใคร สะดวกก็มาเลยนะครับ moonlight Camping นะครับบางพระศรีราชานะครับชลบุรีครับก็ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ นะครับบ๊ายบายครับ